ฮัลโหล เปิดประตูให้คนสวยแต่เพลียมากหน่อยค่ะ
เย้ยิ้มแย้มมาแล้วโหอะไรเนี่ยขนอะไรไปเยอะแยะอ่ะ
อันแน่นอนสิจ๊ะ สาวๆ อย่างเราอ่ะต้องเตรียมพร้อมหน่อย เสร็จกันหรือยัง
รอแป๊บนะใกล้เสร็จแล้วล่ะ แต่เองเสร็จยังอ่ะทำไมยังนอนอยู่อีกอ่ะเร็วๆยิ้มแย้มมาแล้วนะ หึนี่เสร็จแล้วเหรอกระเป๋าใบเล็กแค่นี้เนี่ยนะ
<sighs> ก็เก็บเสร็จแล้วเนี่ย
เอาไปแค่นี้เนี่ยนะ
อืมเอาอะไรไปเยอะแยะ
ไม่ได้ของใช้ส่วนตัวก็ต้องเตรียมให้พร้อมอย่ามายืมสบู่ยาสีฟันยาสระผมก็แล้วกัน อืดอืดยิ้มแย้มเธอเอาของอะไรไปเยอะแยะเนี่ย
ก็สาวๆ อย่างเราอ่ะก็ต้องเตรียมพร้อมนี่นา <laughs> เดี๋ยวเก็บให้
ยิ้มแย้มเธอเอา Protex Intimate ไปด้วยเหรอ
แน่นอนสิจ๊ะ ไปตั้ง3 วันนะ ต้องใช้ทุกวัน ไม่ใช่แค่วันมาน้อยหรือมามากนะ
ฉันน่ะก็พกไปนะเดี๋ยวนี้ก็ใช้ทุกวันตามที่แกบอกเลยอะ
ดีแล้วแหละที่ใช้ทุกวัน ฉันดีใจนะที่แกเชื่อฉัน
ก็แกย้ำฉันทุกตอนเลยนี่นาฉันก็ต้องเชื่อเด้
เธอเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
รู้แล้วใจเย็นๆแล้วเธอจะรีบทำไมอ่ะ
เอ้าตอนแรกเธอรีบทำไมอ่ะ
ก็ตอนนี้มันรีบแล้วไหมอ่ะ
สาวๆ อย่าลืมนะคะ Protex Intimate สบู่เหลวสำหรับจุดซ่อนเร้นของผู้หญิง ที่มีแอนตี้แบคทีเรียเพื่อการปกป้องยาวนาน ให้คุณรู้สึกสดชื่น มั่นใจตลอดทั้งวัน
ยิ้มแย้มขึ้นรถได้แล้วขายของอยู่ได้
จ้า ยิ้มแย้มขอย้ำ Protex Intimate
ยิ้มแย้ม